วันนี้มีพัสดุมาส่งนะคะ ซึ่งเป็นพัสดุที่มีลูกค้าส่งมานะคะต้องการที่จะขายผ้าไหมให้เรานะอ่ะดูเลยนะคะ กล่องยังไม่ได้แกะนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ขายอ่ะเราจะเปิดพัสดุให้ดูเลยนะคะ ว่ามีผ้าประมาณไหนบ้าง ซึ่งเราจะเปิดให้เห็นกันตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเปิดพัสดุเนี่ยมนจะอัดวิดีโอเป็นหลักฐานอยู่แล้วนะคะ ว่าผ้าเนี่ยถูกต้องไหมเป็นไหมแท้หรือเปล่า เพราะว่าเราต้องตรวจสอบก่อนนะคะ แล้วก็ต้องรอบคอบ เห็นนะคะว่ากระดาษยังไม่ถูกตัดนะคะ เช็คดูได้เลยนะคะ กระดาษยังไม่ได้ถูกตัดนะคะ กระดาษเป๊ะนะมนจะเริ่มกรีดนะคะ แล้วก็เช็คผ้าว่ามีกี่ผืนนะคะ เราจะมาเช็คกันว่าผ้ามีทั้งหมดกี่ผืนเขาส่งมาเนี่ยเป็นสรงนะคะ ลักษณะเป็นสรงอ่ะเดี๋ยวเราคราวนี้เรามานับกัน เก็บมีดนะคะ โอเค เริ่มจากถุงที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากถุงที่หนึ่งเลย เขาส่งมาสองถุงนะคะ ถุงที่หนึ่งเป็นลักษณะอย่างนี้ มัดมาดีนะนี่ เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะคะ ถุงที่หนึ่งมากี่ผืน จับดูเนี่ยรู้เลยนะคะอ่ะป๊าป๊าแพลนกล้องมาเลยค่ะ จับดูเนี่ยรู้เลยว่าเป็นไหมแท้นะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะ ไหมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านนี้ ไหมแท้แน่นอน ผืนที่สองผ้าไหมแท้แน่นอนค่ะ จับดูก็รู้เลยว่าเป็นไหมแท้ ผืนที่สามจับดูรู้ว่าเป็นไหมแท้นะคะ ผืนที่สี่จับดูรู้ว่าเป็นไหมแท้ ผืนที่ห้าจับดูก็รู้ว่าเป็นไหมแท้ ผืนที่หกนะคะ จับดูก็รู้ว่าเป็นไหมแท้ ผืนที่เจ็ดจับดูรู้ว่าเป็นไหมแท้ ผืนที่แปดจับดูรู้ว่าเป็นไหมแท้ ผืนที่เก้าจับดูรู้ว่าเป็นไหมแท้ ผืนที่10จับดูรู้ว่าเป็นไหมแท้นะคะ แต่คราวนี้เดี๋ยวมนยังไม่กางนะคะ แค่เช็คให้ดูก่อนว่าเป็นไหมแท้นะคะ ถุงแรกเนี่ยเป็น10ผืน ส่วนถุงที่2เราจะมาแกะดูเหมือนกันนะคะ ถุงที่2เราจะยังไม่กางนะคะ แค่เช็คเฉยๆว่ามากี่ผืน เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องเช็คคุณภาพแล้วเรื่องกางไซส์เนี่ยเดี๋ยวมนจะมาเช็คอีกทีนึงเราจะต้องมากางไซส์แล้วก็ดูไซส์วัดขนาด แล้วก็ดูความสวยของผ้าอ่ะป๊าป๊ารบกวนหน่อย กรีดเลยตรงนี้ ครับผมอ่ะคราวนี้ผืนที่หนึ่งอันนี้ถุงที่สองนะคะ ถุงที่สองอ่ะอันนี้กองที่หนึ่งถุงที่หนึ่งถุงที่สองผืนที่หนึ่งเนี่ยนะคะมนจับดูนะคะมนรู้เลยว่าเป็นไหมแท้ ซึ่งคนเล่นผ้าไหมเนี่ย เราจับมาตลอดนะคะ เราจับมาตลอดทั้งชีวิตเราทราบอยู่แล้วว่าเป็นไหมแท้หนึ่งผืนสองผืนสามผืนสี่ผืนห้าผืนหกผืนเจ็ดผืน แปดผืนนะคะ เก้าผืน 10 ผืน ทั้งหมด 20 ผืนนะคะ และเป็นไหมแท้ทั้งหมด 20 ผืน และเป็นไหมแท้ทั้งหมด 20 ผืนเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ มนจะเช็คคุณภาพผ้า แล้วก็ตรวจสอบดูว่าผ้านะคะ อยู่ในสภาพไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตีราคาให้กับลูกค้าที่ส่งมาขายให้มนนะคะ อ่ะ ป๊าป๊าแพลนมา เดี๋ยวมนจะเช็คคุณภาพผ้านะคะ เมื่อเช็คคุณภาพผ้าเสร็จแล้วตรวจสอบดูนะคะ ขนาดความกว้างความยาว แล้วก็ตีราคาให้เลยว่ากองเนี้ย 10 ผืนให้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็กองเนี้ย 10 ผืนให้ราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็จะตีราคากันให้เลย แล้วก็ซื้อสดนะคะ ซื้อสดงดเชื่อเบื่อทวงนะคะ ดิฉันจะทำการโอนให้เลยเมื่อดิฉันตรวจสอบเสร็จแล้ว สำหรับท่านไหนนะคะ ที่ชมคลิปนี้ต้องการที่จะขายผ้าไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเก่าผ้าโบราณนะคะ ย้ำนะคะว่าขอเป็นผ้าไหมแท้ ถ้าคุณมีเป็นผ้าไหมแท้นะคะ ผ้าของคุณพ่อคุณแม่ที่เก่าแล้ว คุณตาคุณยายที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ตามนะคะ ส่งมาที่มนตรามหารานีนะคะ หรือว่าพิมพ์เข้าไปนะคะ ภาษาไทย พิมพ์เข้าไปว่ามนตรามหารานี หรือว่ามนตราผ้าไหม ท่านก็จะเจอเพจ แล้วก็ติดต่อมาที่เพจได้เลยค่ะ หรือโทรมาหามนได้เลยที่ 084 658 1359 นะคะ มนก็จะได้คุยนะคะ คุยรายละเอียดกัน เบื้องต้นเนี่ย บางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วไกล มนน่ะเดินทางไปซื้อถึงที่เนี่ย บางทีผ้ามันน้อยมันไม่คุ้ม จะให้ลูกค้าเนี่ยส่งพัสดุมาให้ก่อน แล้วเราจะเปิดอัดคลิปแบบนี้เลย ซึ่งทุกอย่างนะคะ เราทำให้ดูแบบเรียลเลย ก็คือซื้อขายกับมนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ จริงใจซื่อสัตย์ มีความยุติธรรมนะคะ ซึ่งเรานับเนี่ยลูกค้าบอกส่งมา 20 ผืน ก็ครบทั้ง 20 ผืน และดิฉันเช็คแล้วนะคะ เป็นผ้าไหมครบทั้ง 20 ผืน วันนี้นะคะ ดิฉันจะทำการวัดไซส์ แล้วก็แจ้งขนาดไปยังลูกค้าว่าไซส์เท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ตีราคาให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็จะทำการโอนกันเลยเนาะ ถ้าได้ราคาที่ยุติธรรม ลูกค้าโอเค สมเหตุสมผล เราก็โอนกันวันนี้เลย แล้วก็ท่านไหนหรือเผื่อว่ามีผืนอื่นๆนะคะ ท่านจะได้ส่งมาขายให้มนอีกนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ มนฝากด้วยนะคะ เพจมนตรามหารานี เป็นเพจที่รับซื้อผ้าไหมเก่านะคะ รับซื้อผ้าเก่า ผ้าโบราณรับหมดเลย แล้วก็มีขายผ้าเก่าผ้าโบราณด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ